สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ Ae My Life YouTube Channel นะคะ เดินทางมาที่ประเทศมาลดีฟนะคะ วันที่เราเดินทางนะคะ เรามาล่วงหน้ากัน ไม่ใช่ค่ะ เราตามหลังเพื่อนๆมาสามคนนะคะ สมาชิกอีกสองคนเนี่ยคือมาถึงก่อนหน้าเราแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ เรากำลังรอเพื่อนๆอีกสองคนเพื่อไปขึ้นเรือแล้วก็ไปยังเกาะ Maafushi นะคะ ทริปนี้นะคะเราจะอยู่ที่เกาะ Maafushi ที่แรกกันก่อน อ่าพอเรามาถึงนะคะ สิ่งแรกเลย <laughs> ระหว่างที่นั่งรอก็คือทานพิซซ่ากันกับเพื่อนๆนะคะ ทริปนี้เรามากันทั้งหมดห้าคนค่ะเพื่อนๆ เกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยค่ะ พอตอนที่เราลงจากเครื่องมานะคะ กระเป๋าฟินของเราแตกนะคะ ก็ต้องไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเอามาซ่อมที่หลังค่ะ
ค่ะตอนนี้นะเราก็กำลังจะ เดินไปขึ้นเรือนะคะ หลังจากที่เราพักรอเพื่อนอยู่สองชั่วโมงนะคะ มีเหตุตื่นเต้นนิดหน่อย กระเป๋าฟินของเราแตกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะว่ากัน
ไม่รู้นางก็คือโดนดักขายของไง
นางกลัวโดนดักขายของ
นางนางนางโดนดักขายของแล้ว
ไอ้ปุ้ยตีมาแล้วรอบหนึ่ง
พี่นกเขาไปตีกันมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ยลืมลืมห้ามห้ามห้ามกวักใช่ไหม
ถึงแล้วค่ะเกาะ Maafushi นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังที่จะขึ้นจากเรือนะคะ แล้วก็ไปที่ที่พักนะคะ ที่พักของเราในวันนี้นะคะ คือโรงแรมไอคอมนะคะ ซึ่งโรงแรมกับทริปดำน้ำของที่เกาะ Maafushi ทั้งหมดนะคะ เราก็มาซื้อทริปทัวร์ที่นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะถึงจุดที่ทุกคนมาถึงต้องมาถ่ายป้ายนะคะ ป้าย Maafushi กับน้องฉลามวาฬค่ะ
ตอนนี้ รถขนของเราไปนะคะ แต่เรากับอีกสี่คนเดินไปจ้ะ
เรามันไม่ป้าเว้ยเองคิดอะไรมาก พี่น่านั่งเล่นมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นคือที่พักของเราค่ะ Thank you.
เพราะว่า เราได้ welcome drink นะคะ เป็นน้ำส้ม ชื่นใจ
มันเป็นเพียวอยู่แล้วแหละ
So here's total five card that I need you to fill for everyone.
Yep.
Okay. After you're done filling these five, I need all the cards.
Yeah, sure.
Uh, your passport.
อืมหมดไปมากอากาศร้อนนะคะ
นามสกุลเจ๊
อ๋อแสดงว่าอันนี้คนเดียวดีกว่าโอเค
เรามีเลขากรอกให้นะคะแบบ
เราเราเข้าวันที่เท่าไหร่อ่ะสิบเก้า
เนี่ยอยู่ข้าวไปเลยสามห้อง
ปุ้ย
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้องปุ้ยเตียง twin หรือเตียง เตียงใหญ่หมดเลยเหรอ ไม่มีเตียง twin เหรอ
เอาแล้ว
ยังไงก็ไม่มี twin ใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร ไม่ซี ไม่เป็นไร อุ้ย
ก็ยังดีนะคะ มีระเบียง เราแบบ อุ้ยดูวิวห้องเราสิ เจ๊เหรอ
หนูไม่หนูหนูจะมาดูว่า ห้องคู่ฮันนีมูนมาก พี่ไม่มีห้องเตียง twin เลยอ่ะ ของเซ็งอ่ะ
เปิดไฟตรงไหนคะ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวรูปห้าศูนย์แปดก่อน
ห้องน้ำนะคะ
เย่
ครับ
ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
อืม
หนูจะลองไปถามน้องเขามี twin bed ไหม แป๊บนึงนะ
นี่นะคะเขาก็มี ตู้เซฟให้ นี่ก็จะเป็นตู้เย็น นี่ถอดได้เลย
ของเราอ่ะก็ไม่ชอบนะแต่ เออแต่นี่เป็นสวยเนาะลายเสือ เจ๊เอลายเสือเจ๊
เอ๊ะ ตอนนี้เราออกมา เดิน ดู ทัวร์กันอยู่นะคะ
นี่ไงน้องเล็กเห็นนี่ไงน้องเล็กที่เขาดู
เออ อ๋อ นี่ใช่ไหม เลคบอร์ด พี่ไปหัดเล่น
เกาะหาดนี้นะคะ จากนั้นก็จะ
โหแพ็ค
นี่เราก็จะดู
ดูดีด้วยเหรอ
ทริปที่เรา
เก้าโมงจริงเปล่า
จริงเหรอ ถามมันไหมอยู่ไหนอะ
ตรงนี้นะคะ เป็น บิกินี่บีชนะคะ นี่เพื่อนๆโอ้โห สีผม
สีสันมาก
ตอนนี้เราสั่งน้ำอันนี้มา ชิมกันนะคะ แต่ถามชื่อเขาแล้ว ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> บอกเร็วมากฟังไม่ทันนะคะนี่ตอนนี้เขาก็กำลังพ่อครัวกำลังปั่นให้เราอยู่ข้างใน
ไม่ได้ใส่น้ำหวานก็ ก็ถือว่าไม่หวานนะ
เฮ้ย ได้อยู่
ก็ได้อยู่
สำหรับหนูหนูได้อยู่
ได้อยู่
ฉันว่าเหมือนกินยานาง
อ๋อโอเคอ่ะไป
ไม่ใส่
อันนี้อันนี้นะใครเป็นโควิดก็เป็นติดกันหมดละ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
พี่อุ้มพี่พี่พี่เอ อันสวยว่ะ
สีผมนะเก๋ไง
อืม
ให้น้องปุ้ม
กินแล้วกินเลย
เราเราเราให้เขาไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ไซรัปนะ
เหมือนกินใบยะนาง
เหมือนกินใบยะนาง
ผสมอะไร something อ่ะผสม
มัน
ผสม
หอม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 
ใช่ใช่มันหอมหอม
ใช้ได้ อร่อย ให้ผ่านจ้า และนี่คือกองเสบียงมาลดีฟนะคะ เรามี ข้าวสาร มี ปลากระป๋องทูน่า ผลไม้ก็มีลำไยกระป๋องนะคะ อุดม แล้วก็ เราเปิดตู้เย็นมานะ
พริกแห้ง
เรามี มะนาว หอมแดงพริกสดพริกแห้งก็มีนะคะ อันนี้มาม่าของเราพร้อมแล้ว
เอาเอาน้ำเอาน้ำเขาหน่อย อันนี้ได้ไหม
นี่เราเราอยู่มาลดีฟหรือว่าเราอยู่ ที่นี่วะ
เขาใหญ่ ล้างจานมี
เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่
สาหร่ายวากาเมะ
ปลากระป๋อง
เราเป็นผู้ประสบภัยเหรอ
อืม เออเหมือนผู้ประสบภัยดีอะตอนนี้เราก็
ผู้ประสบภัยที่มาลดีฟเหรอ
ตอนนี้เราเริ่มเดือดนะ
ตอนเนี้ยตุมตาม
มีสาหร่ายวากาเมะไม่ได้ถ่าย <laughs> ไม่ได้กดถ่าย แต่เราใส่ปลากระป๋องอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะว่าไม่ได้
ลองลอง
คาร์โบไฮเดรต
ลองเอาช้อนส้อมมาไอ้นี่เส้นขึ้นมาโอ้ยน่ากิน
นี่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  นี่ดูตอนปลาซะก่อน
ปลาเป็นต้นนะคะนี่
นี
่
เรามาดูตอนปลาเราซะก่อน
เฮ้ยเราปิดฝาก่อน เดี๋ยวพอเดือดแล้วแบบควันพุ่งแล้วก็เปิด แม่เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนเทปลากระป๋อง
จริง
อืมจะกินมาม่า เหมือนผู้ประสบภัยอ่ะ ไม่เหมือนมาเที่ยวมาลดีฟอ่ะ นี่นะเพื่อนๆมาม่า
เหมือนไอ้เพื่อเอาข้าวสารมาด้วยนะ
อืม อืม เข้ากล้องอ่ะ
จังจัง
อ้าวเอียง กล้องเอียง
ไม่ค่ะมันไม่ตรง อ่ะเจ๊จับ
ได้ละ
กูใช้แก้วกิน
ปลากระป๋องนะคะเพื่อนๆชิ้นเท่านี้ ลุย
อืมอร่อยว่ะ
อืม อร่อย
รสชาติที่เราคุ้นชิน เฮ้ย
ที่เราตัดสินใจกินมาม่าเพราะว่า เราแพ็คของมาเยอะแล้วต้องการระบายของแล้วก็ เมื่อกี้ลงไปดูข้างล่างก็ยังแบบ ไม่รู้จะกินอะไรกันก็เอาง่ายๆก่อนมื้อแรก
มันมีแต่พวกขนมปังอ่ะ
อืม
มันไม่น่ากินอ่ะแล้ววันนี้เราก็กินแต่แป้งแป้งแป้งทั้งวันแล้วอะกลางวันเรากินพิซซ่า
ใช่ อืม อืม สาหร่ายอร่อย เข้ากันครับ
อร่อยไหม เนาะ
มาม่าต้มยำด้วย
อืม
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เฮ้ยของคนนี้กินหมดแล้วเร็วจัง Good morning นะคะทุกคน
ตอนนี้เราได้เวลาออกทริปดำน้ำกันแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารอที่บริษัททัวร์ที่เราซื้อไว้นะคะ คือที่เดียวกับที่เราพักที่โรงแรมคือไอคอมค่ะ ตอนนี้สมาชิกทุกคนพร้อมแล้วค่ะที่จะไปดำน้ำกันค่ะ
ใช่ อันนี้พร้อมแล้วเรากำลัง
ฟังก่อนฟังก่อน
ไปดำน้ำแล้ว
Hello guys, good morning. Morning. forty-five minutes. And after the fish tank, we'll go to our second point, snorkeling. Uh, we'll be in Voodoo Reef, and the third location, we'll go to the sandbank to have our lunch, yeah? And the dolphin is gonna be during the whole trip, we're gonna
Come back to me.
ปิดท้ายทริปในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่แซนแบงค์นะคะ มารับประทานอาหารกลางวันค่ะ ก็ทริปวันแรกนะคะ ดำน้ำกันได้เท่านี้นะคะ ยังไงเนี่ยเราอยากให้เพื่อนๆนะคะ ติดตามเราต่อใน อี พี ที่สอง อี พี ที่สองนี้นะคะ เราก็จะได้ดำน้ำกันแบบจุกๆไปเลยค่ะ แล้วก็มาฝึกบินโดรนนะคะ อันนี้เราเป็นมือใหม่อาจจะมีภาพกระตุกนิดหน่อยวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและรับชมเองนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ